เราเช็คเอาท์ออกจากมีเลียแล้วนะคะ เดี๋ยวคืนนี้เราจะไป นอนกันที่ Courtyard Marriott พัทยาเหนือนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะตรงไป Terminal ก่อนเนาะ อุ้ย ทำถนนทำฟุตบาทกันใหญ่เลย อืมสำหรับมีเลียก็โอเคนะคะรายอาหารเช้าคือเยอะแล้วก็ดี เยอะคือเขาเรียกว่าอะไรนะ เยอะแบบพอเหมาะกับแขกอะแล้วก็อาหารเขาอะผัดออกมาร้อนๆแล้วก็โชว์ cooking ให้เห็นตรงนั้นเลยนะ แบบผัดกันไฟแดงเลยอะก็ก็ดีค่ะ เติมอาหารเรื่อยๆเนาะแล้วก็อาหารไทยอร่อยน้ำจิ้มแจ่วอร่อยมากมี เอ่อ เอ๊ะ กำลังหันไปดู โรงแรมว่ามันมีอะไรแปลกใหม่ พัทยาเหนือไม่ได้มาพักนานมากทุกคน หลายปีอะ ก็เอามาพูดเรื่องมีเลียต่อนะคะ ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยเนาะในราคาที่ได้มาเที่ยวคนละครึ่งนะคะ ถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาพักใหม่ น้ำไหลแรงมากชอบสะใจ คิดถึงเชียงใหม่เจ้า หอมมาก อ่ะ เรามารีวิวแป๊บหนึ่งอุ้ยกระเป๋าร่วง ไปอะ ก็คือมาใช้สิทธิ์คูปองเที่ยวคนละครึ่งที่ร้านนี้นะคะ Toffee Cake ชลบุรีเนาะ ก็ ทั้งหมด แปดร้อยสี่ บาทจ่ายไป สี่ร้อยสอง บาทจ้า หอมมากเข้าไปข้างในอันนี้เค้กกล้วยหอมลองลองกินเนาะเอ่อชิ้นละยี่สิบแปดบาท แล้วก็อันนี้อยากลองเอง อันนี้ร้อยยี่สิบ แล้วก็เขาบอกว่าอยู่ข้างนอกได้ สามถึงห้า วันนะทอฟฟี่เค้กถ้าแช่เย็นอยู่ได้เป็นอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวเอาไปฝากให้ตากับยายลองกิน ซื้อมาแบบ สิบห้า ชิ้นแล้วก็ ยี่สิบสี่ ชิ้น เดี๋ยวแบ่งกัน โอเค พ่อมาพอดี
ชูนี่
อืม เอาไว้ สำหรับที่พักของเราคืนที่สองนะคะ ก็คือ Courtyard Marriott พัทยาเหนือนะคะ อันนี้ก็จองผ่านเที่ยวคนละครึ่งเหมือนกัน ราคาเต็มคือ สามพันห้าร้อย บาท แต่ว่าเราจ่ายไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ เด็กไม่ต้องเสียค่าอาหารเช้า เพราะว่าเป็นสมาชิก Marriott Bonvoy นะคะ เออลืม ลืมลืม เดี๋ยวจะต้องลงไปถามน้องนะ front แม่ไม่ได้บอกสมาชิก Marriott คีจะต้อง เดี๋ยวคีจะโดนชาร์จเอานะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะลงไปคุยหน้า front แล้วก็นั่นแหละสมาชิกก็คือสมัครฟรี ก็ได้ waive ค่าอาหารเช้าเด็กไปนะคะ ก็คือเราจ่ายไปห้องเนี้ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ก็ถือว่าคุ้ม แล้วก็จะบอกว่าให้เลือกเป็น king นะ ทุกคนเป็นเตียง king size เพราะว่าจะได้ จะได้เป็น sofa bed นะคะ ก็เตียงรู้สึกว่าเตียงจะเล็กกว่าที่มีเหลี่ยมเมื่อคืนเนาะ เล็กนิดกว่านิดหน่อย แต่ก็ผู้ใหญ่นอนสองคนสบาย แล้วก็ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะมา set sofa bed ให้เนาะ เด็กก็นอนสบายเหมือนกัน แต่เด็กคงไม่นอนหรอกเมื่อคืน เด็กก็ไม่นอน พ่อนอน บางทีก็แม่นอน แล้วก็วิวคือลานจอดรถนะคะ
แม่เขามีดินสอให้เขียน
นี่ ลานจอดรถ แล้วก็เห็นเคปดารา อยู่ข้างๆเนาะ
ไหนเทปดารา
แล้วก็เห็นนะโรงแรมอะไร Voyage Voyage คือโรงแรมอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
คือ Grand Center Point Space Phase สองนะคะ เนื่องจากว่า Center Point Space เขาได้รับความแบบนิยมมากๆ ซึ่งราคาตอนนี้ไปดาวอังคารแล้วอะเนาะเขาก็เลยสร้างเฟสสองขึ้นมานะคะ เขาบอกว่ามันจะแบบ อลังการกว่าที่ Space ก็ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็มีตืดๆให้ ส่วน อันนี้ไม่มีอะไรให้เลย ก็คือสามารถไอ้นี่ได้เลยทุกคน แช่น้ำได้เลยจ้า น้ำน้ำได้สองขวด น่าจะขอเพิ่มได้อยู่แล้วล่ะ ไม่น่ามีค่าใช้จ่ายอะไร ส่วนห้องอันนี้ก็คือก็ก็ปกติธรรมดา basic เลย ก็คือเปิดปิดธรรมดาไม่เหมือนที่มีเหลี่ยมเมื่อคืนเนาะ อ่าแล้วก็มี อันเนี้ยที่ต้องขอเขาเพิ่มก็คือผ้าเช็ดตัว เพราะมันมีอยู่สองผืน ชักโครกก็เป็น มีที่ฉี่ชำระเรียบร้อย ก็เป็นสบู่โลชั่น อ๋อ น้ำในห้องน้ำมีสองขวด อันนี้ก็แยกส่วนเปียกส่วนแฉะ อ้าวพีทที่นั่ง มีอาบน้ำเหมือนกัน อันนี้ก็ มี shower แล้วก็มีข้างบนเนาะ ตรงส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวต้องปิด <laughs> ไม่งั้นก็อาบน้ำเห็นหมดเลย บ๊ายบาย เออ นี่ในห้องมีนี่ด้วยนะ มีแบบแผนที่อ่าวพัทยาทุกคน ส่วนตู้ก็ไม่มีอะไรนะคะ มีปกติธรรมดาเนาะ ไม่ไม่ได้มีอะไร เอ่อ slipper ธรรมดา bathrobe สองตัว ก็คือให้ให้เป๊ะๆเดี๋ยวถ่ายรูปกัน วันนี้เราเช็คอินไวบ่ายสองเนาะ อืม พี่เขาปูที่นอนให้ ขอบคุณมากค่ะ อันนี้คือ Kids Club นะคะ อยู่ชั้น Rooftop เลยนะ แล้วก็จะเป็นสระว่ายน้ำด้วยนะคะ นี่
แม่พีชผักเขาให้แปะบัตรเข้าไป
อ่าล่ะ เห็นทะเลอยู่ไกลๆเนาะ ไป เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู เปิดแปดโมงถึงห้าโมงเย็นเนาะ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นแบบจิม ฟิตเนส วันนี้แดดดีมาก ร้อนสุดๆ ที่ข้างในเป็นบ้านบอลนะ เออในบ้านต้นไม้อะหลายตัวจัง เจ้าหน้าที่ไม่อยู่ แต่ว่า Kids Club คือแบบโอ้ย ดีมาก ริมทะเลเลยจ้ะ โรงแรมมี shuttle bus รับส่งอย่างที่บอก shuttle bus ก็คือเป็นรถกระบะแบบนี้สองแถวนะคะ ก็ไป Terminal Twenty One แล้วก็ไปชายหาดพัทยาเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าไปลงตรงวงเวียนแหละทุกคน ไป ซึ่งจริงๆแล้วอะจากโรงแรมอะเดินตรงไปก็ได้นะ มันก็มีชายหาดแต่ว่าเขาบอกว่ามันก็คือจะลงเล่นทะเลไม่ได้แต่เล่นทรายได้ อันนั้นน่ะเดี๋ยวจะไว้ตอนเช้าเนอะ
ที่จอดรถครับ เคปดารา
อ๋อเหรอ เคปดาราเหรอ
อืม
จอดไกลอย่างนี้เลยเหรอ
แสดงว่าที่ไงรถรับส่ง แสดงว่าที่จอดรถในโรงแรมเขาน้อยละ
อ๋อ จอดไกลอ่ะ โห โรงแรมอยู่นู่นจอดนี่ โรงแรมเขาติดทะเล เคปดารา แต่ว่าโหที่จอดคือติดกับแมริออทเลย แล้วก็มีรถรับส่ง ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันไหมนะคะ ว่าวันนี้วันพุธนะ ไม่มีเตียงผ้าใบตั้งเลย ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะ เราก็ว่าอยู่ เนี่ย พับเก็บกันหมดเลยเห็นไหม อาจจะใช่นะ ถ้าที่บางแสนเขาจะเป็นวันอังคารใช่ไหม ที่พัทยาวันนี้วันพุธเนาะ แบบเงียบมาก ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว เมื่อเช้าเราก็มาตอนประมาณแปดโมงกว่าๆก็ไม่มีใครตั้งนะคะ หาดวันนี้ก็คนเยอะเลย นี่เราเดินย้อนขึ้นมาทางโอโซ่นะคะ นี่ เนาะ เหนื่อยเลย เดินขึ้นเนิน ตอนลงเมื่อกี้ ลืมรีวิวให้ดูว่าลงรถตรงไหนเนาะ ก็ประมาณฝั่งตรงข้ามวงเวียนบาโลมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นตรงที่เราลงเนาะ รถออกทุกครึ่งชั่วโมง ตอนนี้ห้าโมงห้าสิบแล้ว คนมาถ่ายรูปกันตรงนี้เยอะ เส้นนี้ควรทำลูกขั้นนะ เหยียบกันมิดมากเลย ไม่มีชะลอ อันนี้โอโซ่เดินออกกำลังกาย เดินขึ้นเนินเหนื่อย นี่ไงป้าย จุดรอรถนี่เลย Courtyard by Marriott ตรงร้านเค้กแลนด์เนี่ย เนี่ยตรงข้ามวงเวียนปาโลมา
แม่มีคนรออยู่
ใช่ ระวังรถ โอเค รถ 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 นี่ก็เหยียบมามิดเหมือนกัน ตรงข้ามเทอร์มินอลไหมสวยไหมเทอร์มินอล
แม่
Morning เช้าวันสุดท้ายจ้า
แม่คะ ตึกที่สองหอดยานมีสระว่ายน้ำไหม
ไม่นะ มีตึกเดียว เนี่ย อันนี้คือตึก A อันนี้คือตึก B
แล้วตึกบีมีสระว่ายน้ำไหม
เรานอนตึก A ตึกใหญ่เออตึก ตึกหลัก
ตึกบีไม่มีสระว่ายน้ำหรอ
ไม่ก็ใช้ด้วยกันไง แล้วก็ เดินตรงไปตรงนั้นก็คือเป็นทะเลแล้วนะคะ แต่ว่าที่รอพอบอกว่าจะมีแบบบันไดเยอะหน่อยโอ้วันนี้ลมเย็น ลมหนาวมาแล้ว ทุกคนดูนี่คือเคปดารา และที่จอดรถอยู่นี่ แล้วแน่นด้วยนะ
ทางขวาคือแกรนด์เซ็นทรัลพอยต์สเปซ
แล้วแน่นด้วย แสดงว่าคือที่จอดของเขาไม่พอเนี่ย ต้องจอดกันแบบซ้อนกันเลยอะ แล้วเขามีรถกอล์ฟรับส่งนะคะ เออแต่ตอนแรกเรานึกว่าแบบที่ที่จอดจะพอเนอะ ไม่พอ เออ ไกลด้วยนะ ก็เป็นอีกความรู้หนึ่งนี่ไงที่จอดรถ อ่ะ ดู ไม่ห้าม อันนี้จะเป็นบ้านริมผา เป็นคอนโดไม่รู้ว่าเขาแบบ มีให้เช่าเป็นรายคืนด้วยหรือเปล่าเนาะ <coughs> แต่ดีเลยอะอยู่ติดเลย ว้าว อากาศดี <coughs> สวย แพลนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ที่คิดเอาไว้นะว่าเดี๋ยวจะไป ตลาดนาเกลือนะคะ ไปดูกะปิเกาะช้าง <laughs> แล้วก็อาจจะไปดูว่าเผื่อมีอาหารทะเลอะไรราคาถูกพอซื้อได้ ก็จะซื้อกลับมาเพราะว่าเราเอากล่องโฟมมานะ แล้วก็กลางวัน อาจจะบ่ายๆไปอาจจะไปกินข้าวที่ร้านป้าบุญเนาะไปใช้คูปองเที่ยวคนละครึ่งกันนะคะ โอ้โห บันไดขาลงไม่เท่าไหร่ขาขึ้น คิดรอก่อน <coughs> โอ้โห เยอะเลยอ่ะ โอ้โห คิดหลายขั้นเลย ไม่ไปแล้วได้ไหม แล้วคือแม่ปวดเข่าอยู่ด้วย อยู่ดีมันก็เสียวที่หัวเข่าไอ้ข้างที่มันอักเสบเนอะด้านซ้าย โอ้โห เยอะเลย เหมือนที่นี่เลยอ่ะ เหมือนตรงพัทยาใต้อะที่เราเคยไปพักอ่ะ แถวเขาพระตำหนักอ่ะ เรเนซองส์อ่ะ ก็ขึ้นบันไดอย่างนี้ทุกคน โห คิดเยอะมาก
ตอนเช้าน้อง
น้องฟลอนเขาก็แนะนำตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ว่าตรงนี้วิวตอนแบบพระอาทิตย์ตกตรงนี้จะสวยมากเลย เออ มันก็สวยนะ เนี่ยมันก็เห็นมุมกว้างของพัทยานะคะ อืม ตอนเช้าก็เงียบสงบดี แต่บันไดมันเยอะมากไปหน่อย พูดถึงอ่ะก็เล่นทรายได้นะ ทรายก็ละเอียดนะ คิดว่าไหม อืม เห็นเกาะล้านไกลๆยังไม่เคยได้ไป เดินสำรวจไหมล่ะ เดินไปนู่นไหม ไปดูซิว่าไปถึงไหน ไปไหม
ฝรั่งเล่นน้ำด้วย
อันนี้เราเดินมาเรื่อยๆนะ จากตรงหาดเมื่อกี้นะคะ ก็เดินมาจนเจอแบบเนี่ยจะถึงเคปดาราแล้วทุกคน เมื่อกี้ก็ผ่านโรงแรม แอล เค Emerald อันนี้เคปดารานะคะ
แม่ตรงนี้เล่นน้ำได้
เออ
เพราะว่าฝรั่งเขาเล่นน้ำแล้วเขาก็สองคนเขียว
อื มอืม เออ ตรงนี้หาดกว้างหน่อย
แค่ตรงนี้
อ๋อ นี่น้ำมันใสขึ้นจริงๆนะเนี่ย พอวันนี้ยี่สิบสาม กรมอุตุประกาศว่าเข้าหน้าหนาว ลมหนาวมาเลย แล้วก็น้ำทะเลใสเฉย ไม่ได้ไปเดินไปดู อ๋อ เนี่ยตรงนั้นคือเคปดาราแล้ว
แสดงว่านั้นเป็นของโรงแรม
ใช่ น้ำทะเลใสจริงๆ อ่ะ ไป มาดูน้ำทะเล เออ พอกรมอุตุประกาศปุ๊บใสปั๊บ ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ ลงมาให้ดูว่าใสจริง ตรงนี้สวยมากทุกคน เป็นไง ไปได้ไหม ผจญภัย ไปได้สิ สวยอ่ะ เดินจากเคปดาราตรงมาเรื่อยๆเลย สวยและน้ำใสมาก นี่อยู่เกาะเสม็ดหรือเปล่า ไม่ใช่
ละเอียดน้ำแม่
เออ ไม่เป็นไร
แบบเย็น
โอ
แม่น้ำเย็น
้ย ทะเลหน้าหนาวนี้มันสวยจริง แค่พัทยาก็ใสมากแล้วเนี่ย
แม่น้ำเย็น
อืมอืม ตรงนั้นไม่รู้เป็นอะไร แต่ว่าแบบหิน คนเยอะมากอ่ะ คนตกปลา ในที่สุดเราก็มาถึงโขดหินที่เห็นพี่เขาตกปลากันแล้วนะคะ แล้วก็ต้นไม้ต้นนี้เนาะสวย ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูป มีโขดหินมีอะไรเนาะ อันนี้เป็นร้านอะไรอ่ะ The Moment Beach House and Restaurant นะคะ เออ ร้านนี้ก็วิวดี เออ สวยสวย เนี่ย เขาก็ถ่ายรูปกันนะ คิดถ่ายรูปไหม ปีนหินไหมคิด แล้วก็เห็นพี่ฝรั่งปีนขึ้นไปอยู่ข้างบนโขดหิน ใหญ่นะทุกคน ดูในกล้องเหมือนจะไม่ใหญ่ ใหญ่มาก ตอนนี้น้ำใสอ่ะ สวยถูกใจสุดๆ อุ้ยร้านนี้คือวิวดีมากบอกเลย <coughs> นาเกลือสวย เออเนี่ย โอ้ยดูตรงนี้ดิคิด โอ้โห ตรงนี้เป็นลานใหญ่เลย อุ้ยตรงนี้ก็สวย โห ตรงนี้สวยมาก โอ้โห นี่เล่นทรายเล่นอะไรแบบ
สะอาดมาก
สวยอะเล่นทรายเล่นอะไรได้ ดีเลยอะกว้าง ดูดิ หาดกว้างมากเนาะ เออ นั่นน่ะเราก็มีทุ่นเหลืองๆให้เหมือนให้เล่นน้ำด้วยอะ ไม่รู้ของที่ไหนหาดอะไร
แม่ตรงนู้นน้ำใสมากเป็นสีฟ้าเลย เหมือนน้ำสระว่ายน้ำเลยแม่ทั้งสระเลย
คนมาเล่นทะเลกันแต่เช้าเลย ตรงนี้น้ำทะเลใสมาปิกนิกนั่งกันได้นะ เมื่อกี้ search ในแผนที่แล้วนะคะ ตรงนี้เขาอยู่ใกล้ๆหาดวงอมาตย์นะทุกคน เออ แต่ทีนี้ไม่รู้ว่าจะจอดรถตรงไหน เราก็ไม่รู้ เออ ตรงนี้สวยอะ อันนี้เป็นอาหาร Indian food อ๋อ ข้าวต้ม มิโซะซุปมีขนมจีบด้วย ขอกุ้งหนึ่งชิ้น ขออันนี้ด้วย ยำ สาหร่าย อืม เดี๋ยวค่อยมาตัก มีผัดหมี่เจ เอ๊ะ อันนี้เจเหรอ ไม่น่าเจ มีไอศครีมเอเต้ ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่น่าจะชาไทย น้ำแตงโม นี่ไม่มีน้ำแข็งเหรอ อาหารเช้าโอเคมากๆนะคะ ก็อันนี้ตักเป็นอาหารเจ
ไส้กรอกดิบ
ฮะ ไม่ดิบ คิดบอกไส้กรอกดิบ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
ก็มีไส้กรอกโรงเรียนอยู่
ไม่ดิบหรอก เฮ้ย ไข่เจียวน่ากินมากอันนี้คือไข่เจียวโบราณใช่ป่ะ
แต่มันใหญ่ เขาบอกเป็นไส้กุ้งมะขาม
เอ้ย signature อ๋อ กุ้งมะขาม ก็คือมีกุ้งใช่ไหม กุ้งมะขามคือยังไงนะ
กุ้งซอสมะขามอ่ะ
อ๋อ เป็นกุ้งซอสมะขาม เออเออ อันนี้น่ากินกินกับข้าวสวย
แต่ว่ามันใหญ่มันแบบ ถึงถึง
ก็กินด้วยกัน แล้วก็แม่ลอง อันนี้เป็น อันนี้ไส้กรอกอันนี้น่ากินนะ เป็น เขาบอกเป็นพริกไทยอ่ะ ไส้กรอกพริกไทย สลัดก็น่ากิน อันนี้แม่ลองโปรตีนเกษตร เมื่อกี้มีต่างชาติเขามาถามว่าอันนี้แบบ
นี้มีกล้วยด้วยนะคีดเอา
vegetarian หรือเปล่า เขาถามว่า vegetarian หรือเปล่า พนักงานเขาก็บอกว่าเออมันเป็น plant based อะไรเงี้ย ต่างชาติไม่รู้จัก plant based โปรตีนเกษตร เขาก็เลยไม่ตัก แล้วก็ ซูชิ ตักอาหารอินเดียมาด้วยเหรอ เออ คิดมีไอติมด้วยนะ มีช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ แล้วก็ชาไทยมั้ง
มีชามิ้นท์ด้วยเนี่ย
แม่เห็น
ใส่มิ้นท์ไง
ยังไม่ได้ชงชา น้ำก็ยังไม่ได้ตักแม่ ก็สำหรับ Courtyard Marriott นะคะ ก็เป็นโรงแรมที่อาจจะมีอายุเยอะแล้วเนาะ แต่ด้วยทำเลนะคะ ที่ตั้งอยู่ใกล้ห้าง Terminal เนาะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าพูดถึงเรื่อง Facility อะไรต่างๆ ก็โอเคนะคะ เราจะไปเทียบกับ Melia ไม่ได้เนาะ เพราะว่า Melia เขาเพิ่งเปิดใหม่ใช่ไหม มันก็ต้องแบบ เออ สดใสสวยงามกว่าอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ดีตามมาตรฐานของในเครือ Marriott Bonvoy นะคะ แล้วก็ ถ้าชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือน่าจะชอบตรงที่ว่าสามารถเดินไปหาดลับพัทยาตอนแรกที่เดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะไปเจอหาดลับนะ แต่ว่ารู้สึกว่า เอ้ย ทำไมยิ่งเดินหาดมันยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราไปตอนเช้านะ ไม่แน่ใจว่าถ้าตอนเย็นน้ำจะขึ้นไหมนะคะ แต่ว่าไปตอนเช้าแล้วเป็นวันที่เขาประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวประเทศไทย ยี่สิบสาม ตุลา คือน้ำทะเลใสมาก น่าลงไปเล่นมากแล้วลมหนาวคือแบบ อื้อหือ เย็นสบายมากๆทุกคน แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็แบบ เออ ยิ่งเดินยิ่งสวยเนาะ แล้วก็แบบมานั่งกด Google Map ดู เขาก็บอกว่า เออ ตรงเนี้ยเป็นหาดลับพัทยากระเถิบไปก็เป็นอันเนี้ยเป็นหาดวงอมาตย์ใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่า เออ เราไม่เคยมาเที่ยวแถบนี้เลยนะ รอบหน้าก็เลยคิดว่า เอ้ย หรือว่ามาพักแถวหาดวงอมาตย์ก็น่าจะดี เพราะว่าเขาจะมีสวนสาธารณะให้ลงเล่นน้ำด้วยนะคะ เพราะเท่าที่เราดูอ่ะ วันนั้นมันเป็นวันที่ ยี่สิบสาม ตุลา มันเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ใช่ไหม เราเดินเดินไปก็ประมาณ เจ็ดโมงครึ่ง คนก็เริ่มเอาเสื่อเอาอะไรมาปูจับจองพื้นที่ เริ่มมาเล่นกันเล่นน้ำกันตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่า เออ บรรยากาศตรงนี้ดีมากเลยอ่ะ ถ้า ถ้าแนะนำก็คือมาหน้าหนาวก็จะดีนะทุกคน น้ำใสน่าเล่นเนี่ย ตรงนี้หาดวงอมาตย์นะคะ ก็คิดว่าเดี๋ยวรอบหน้ามาพักตรงนี้บ้างจะดีกว่า สำหรับวิดีโอนี้ก็จบแล้วนะคะ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มาพูดคุยกันได้นะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ